สวัสดีเช้าวันเสาร์ค่ะทุกคน ดูพื้นเปียกปอนนะคะ เพราะว่าฝนตกนะคะ จันทร์อังคารที่ผ่านมานะโอ้ยแดดดีดีนะคะ หลังจากนั้นมาก็คือ ไม่เห็นแดดเลยค่ะ เห็นแต่ท้องฟ้ามืดครึ้มแบบนี้นะคะ ทุกคน วันนี้นะคะ วันเสาร์ที่จริงเราต้องทำงานตอนเย็นเนาะ แต่ว่า ดิฉันก็ต้องตื่นเช้าทุกวันนะคะ เพราะว่า ไปเรียนค่ะ เมื่อวานไปเรียนกับแม่สามีใช่ไหม วันนี้ก็ ไปเรียน ของโรงเรียนเลยนะคะ เรียนภาษาค่ะทุกคน แล้วก็หลังจากเรียนเสร็จนะคะ เราก็จะไป ฝั่งเยอรมันนะคะ พอดีสามีจะไปเอาของคือสั่งพวกของมาอะไรอย่างเงี้ย บางทีไปรษณีย์เขาไม่ได้มาส่ง ที่ฝั่งสวิตเพราะว่าถ้าเกิดมาส่งฝั่งนี้มันก็จะแพงเสียภาษีใช่ไหม เราก็ต้องขับรถข้ามไปเอาฝั่งเยอรมัน ขับรถไปใช้เวลาประมาณ โอ้ยหอบแดก 30-40 นาทีนะคะ ได้เนาะ ก็เลยจะแวะไปซื้อของด้วย ถ้าเกิดไปสองคนมันก็ จะได้ ปริมาณของที่เราซื้อได้เยอะกว่าเช่น พวกแอลกอฮอล์นะคะ ก็จะได้2 ลิตรเนาะ ถ้าเกิดไปคนเดียวก็ได้ลิตรเดียว แล้วก็พวกเนื้อสัตว์อะไรอย่างเงี้ย เนื้อวัวเนื้อหมูอะไรอย่างเงี้ย ก็จะได้แค่1 กิโล แต่ถ้าไปสองคนก็ได้2 กิโลนะคะ ดังนั้น ตอนแรกว่าจะไม่ไป แล้วทีนี้เราก็เลยตัดสินใจว่า เออ ไปก็ได้ไปรับกูนะ เรียนเสร็จแล้วไปรับชนะที่โรงเรียน โอเค ไปเดี๋ยวพา ไปเรียนแล้วก็ไปดูโรงอาหารกันอีกรอบนะคะ ไม่ใช่โรงอาหารสิ เป็นแคนทีนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปเยอรมันค่ะ ไปไปไป สายแล้วซู ที่ทุกๆคนเห็นผู้หญิงยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือขอทานนะคะ ทุกคนที่สวิตเขาก็มีขอทานเด้อ และนี่นะคะก็คือบรรยากาศภายในห้องเรียนก็คือจะบอกว่าภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียวนะคะ เมื่อก่อนเราจะพูดแบบนี้เนาะที่เหลือยากหมดอันนี้นะคะ เยอรมันยากหมดเลยค่ะ ไม่มีง่ายเลยค่ะทุกคน ตอนนี้มาพักทานอาหารกลางวันนะคะ ทุกคนก็จะเป็นแบบว่า เป็นให้ตักเองแล้วก็เอาไปชั่งกิโลนะคะชั่งน้ำหนัก จ่ายตังค์นะคะ กับข้าวเยอะมีให้เลือกเยอะนะคะ ของเรากินปลาเราชอบกินปลาตัวนี้มากเลยมันออกซอสไวน์ขาว ตรงนี้จะเป็นสลัดเย็นนะคะทุกคน ฝั่งนี้จะเป็นโซนผลไม้กับขนมนะคะ ดูสิ น่ากินมากช่วงนี้สตรอเบอรี่นะคะกำลังมาเลย ขนมเค้กน่ากินมากทุกคน นี่ค่ะ มื้อกลางวันของเรานะคะจำนวน 12 ฟรังก์65 หรือว่า 400 กว่าบาทนะคะ ทุกคนตีไปเลย ได้แค่นี้นะคะ 400 กว่าบาท กินค่ะ
Oder?
อันนี้นะคะก็จะเป็นเกมนะคะ
B
ฝึกพูดเนาะเขาก็จะให้แบบคำศัพท์มาแล้วมันก็จะมีแบบพวก
Mang. Mhm.
verb อะไรเงี้ยก็ต้องเติมคำลงไปอะไรเงี้ยคือแบบ
Stadt.
คือต้องฝึกบ่อยๆอะค่ะ ทุกวันนี้ฉันก็ยังไม่ได้เลยค่ะ ได้แต่เฉพาะในห้องเรียนพอออกมานอก ห้องเรียนฉันก็คืนครูไปหมดแล้วค่ะทุกคน
Mag ich am liebsten? Mag ich am liebsten.
อันนี้ก็คือแบบก่อนจะกลับบ้านเขาก็จะให้เล่นเกมประมาณนี้นะคะ มันจะได้แบบให้เราฝึกพูดบ่อยๆ
Antworten? Ich mag.
ตอนนี้เรียนเสร็จแล้วนะคะ ก็ กำลังจะ ไปฝั่งเยอรมันนะคะ ไปซื้อของไปเอาของด้วยนะคะ ตำรวจแบบหล่อๆเมื่อกี้เดินผ่านตำรวจ <laughs> เห็นไหมอยู่ข้างหลัง สองคนอยู่ข้างหลังนู่นน่ะ <laughs> นู่นค่ะ มันรอฉันอยู่ตรงนั้น ฝั่งนี้อากาศดีมากเลยทุกคน รถคนไปซื้อของมาจากฝั่งเยอรมันใช่ไหมคะกลับเข้าซูริกคือแบบรถแน่นมากเลยทุกคน รถมากันเรื่อยๆเลยอะ ตอนนี้เราอยู่ฝั่งเยอรมันนะคะ ทุกคนพอดี สั่งของไว้แล้วเรามาเอาตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดใครสั่งของเนาะที่ไม่ต้องส่งเข้าไปฝั่งสวิตใช่ไหมคะเขาก็จะส่งมาอยู่ตรงเยอรมันตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ขับรถมาเอาที่นี่ค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดบางสินค้าบางอย่างถ้าส่งข้ามไปฝั่งสวิตพอมันเสียภาษีอย่างเงี้ยมันต้องเสียภาษีเพิ่ม เพราะว่าเขาต้องจ่ายค่าโพสต์ เพิ่มใช่ไหมก็เลยต้องแบบจ่ายเพิ่มไงแต่อันเนี้ยก็คือแบบไม่ได้จ่ายเพิ่มใช่ไหมก็ขับรถมาเอาเองได้ แล้วก็จะเลยไปช้อปปิ้งด้วยนะคะทุกคน ดูสิดอกไม้สวยมากเลย อากาศดีนะคะ ฝั่งนี้เนาะแดดออกแต่ฝั่งซูริกนี่ฝนตกมืดครึ้มค่ะ มืดครึ้มอ่ะฝนอาจจะตกด้วยนะคะ แต่ก็มีลมเนาะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ชื่ออีติก้านะคะ ตรงนี้นะคะเราจะชอบมาซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพราะว่า มาข้ามมาฝั่งเยอรมันจะมาห้างนี้เพราะว่ามันถูกมาก คนเยอะมากค่ะวันนี้วันเสาร์ Somebody นะ go to the dessert first นะ ฮะ ทีรามิสุเหรอ
Vielleicht nicht Erdbeer-Tiramisu.
ช่วงนี้หน้าสตรอเบอรี่นะคะ สตรอเบอรี่ลูกใหญ่มากทุกคน ดูดิ โอ้โห ดูอันไหน อันนี้คืออะไรเนี่ย มันใหญ่มากทุกคน เป็นพวกไส้กรอกต่างๆนะคะนี่ ดู ปูเต baby what is pute is pute
Tee.
น่าจะเป็นขาไก่งวงนะคะทุกคนใหญ่มาก พวกโซนแบบเครื่องเทศนะคะ herb ต่างๆแบบเยอะมากตาลายมากเลยค่ะ
4 francs here you can get.
อยู่ฝั่งสวิตนะคะ
And then you can buy these to fill up.
4 ฟรังขึ้นเลย นะ อยู่นี่นะคะ2 ยูโรกว่าเองนะคะทุกคนชีสเยอะมากทุกคน กินชีสค่ะวันนี้ ดูฝั่งนี้นะคะ เป็นเหมือนอาหารสำเร็จที่เขาไอ้นี่ไว้ก็ช่างขายเป็นน้ำหนักเหมือนกันนะคะ1 ขีดนะคะ5 ฟรังกว่า อันนี้ก็จะเป็นพวก smoke ต่างๆนะคะทุกคน ฝั่งนี้จะเป็นพวกอาหารสดนะคะ ปลาสดทั้งหลายเนาะ โซนนี้นะคะ เป็นโซนโปรดนะจ๊ะทุกคน Yeah, we can buy vodka ฝั่งนี้นะคะ จะเป็นพวกแอลกอฮอล์ต่างๆ ราคาถูกกว่าฝั่งสวิตเยอะมาก วันนี้วอดก้าเขาลดราคาด้วยนะคะ
11 is so cheap.
แต่ถ้าเป็นพวกไวน์นะคะ you can choose พวกไวน์นะคะ สามารถเอาไปได้นะคะ6 ขวดนะคะทุกคน แต่ถ้าเกิดเป็นพวก hard liquor เป็นพวกเหล้าอะไรเงี้ยได้แค่คนละ1 ลิตร แต่ถ้าเป็นพวกไวน์คนละ6 ขวดนะคะ อันนี้ฟังไม่ผิดนะจ๊ะ มีถังเบียร์ด้วยนะคะทุกคนแบบพกพาหิ้วไปเลยจ้า นี่นะคะ เป็นแบบนี้ไปเลย ไม่แพงด้วยนะ โคตรถูกเลยอะ5 ลิตรนะคะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปทำงานต่อนะคะ ตอนเย็น ฝั่งเยอรมันนะคะ แดดออกนะคะ ข้ามมาฝั่งสวิตนะคะ ดูมืดครึ้มโอ้ยเห็นไอ้นี่ด้วยนะคะ ลุงกินน้ำนะคะ บ้านฉันเรียกลุงกินน้ำบ้านคนอื่นเรียกอะไร เห็นสายลุงไหมคะ ฝนตกค่ะทุกคน ตอนนี้เลิกงานแล้วนะคะกำลังรอรถนะคะ รอรถออกอีก1 นาทีรถก็ออกแล้วค่ะทุกคน
Good morning ค่ะ วันอาทิตย์และเที่ยงกว่าแล้วนะทุกคน ฉันยังไม่ลุกจากที่นอนเลยเอ้ย จะไปทำเค้กแล้วนะคะมารอดูกันนะคะว่าหน้าตาชีสเค้กของลิจะน่ากินไหม
นี่นะคะก็คือวันนี้นะคะเราจะทำชีสเค้กกันค่ะทุกคน แต่ว่าวิธีทำนะคะเราจะลงไว้อีกคลิปหนึ่งเนาะ อันนี้ก็แบบรวบยอดขำๆไปก่อนนะคะ อาหารเย็นค่ะ สเต็กกับหมี่ซั่ว แต่ราดชีสซอส เมื่อกี้ตีครีมไปนะคะ มันไม่ขึ้นตั้งยอดนะคะ ก็เลยต้องเดินออกมาซื้อครีมใหม่ ก็คือ วิปปิ้งครีมนะคะ เพราะว่าอาจจะด้วยชามผสมเรามันอาจจะมีไขมันอ่ะ มันก็เลยตีไม่ขึ้น มันไม่ตั้งยอดนะคะ ต้องเดินออกมาซื้อใหม่ แล้วกูก็ต้องกลับไปตีใหม่นะคะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็จะมาตีครีมนะคะ เพื่อที่จะไปปาดรอบเค้กนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้มันตั้งยอดไม่ได้ใช่ไหมที่เราไปซื้อมาเมื่อกี้นี่แหละก็เลยแบบต้องเอามาตีใหม่หมดเลยนะคะ ปาดหมดแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ มือไม่โปรนะคะ แต่จะบอกว่ารสชาติอร่อยมากนะคะ และนี่ก็คือหน้าตาชีสเค้กที่เราได้นะคะ ก็จะเป็นพวกเบอร์รี่ชีสเค้กนะคะ กินที่บ้านไม่พอนะคะ เราก็เอาไปฝากเพื่อนที่ทำงานด้วยนะคะ นี่แหละค่ะคือกิจกรรมของดิฉันเรียนทำงานแล้วก็ทำของหวานนะคะ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วเนาะหวังว่าทุกๆคนจะชอบนะคะ บ๊ายบาย